ปู่ตะวันรักป่าพาลูกหลานรักโลก ป่าไม้ในฐานะเครื่องชี้วัด ถึงความดีงามจริงของทุกภาคส่วน คือทั้ง ภาคส่วน สังคมเศรษฐกิจการเมือง หรือแม้แต่ศาสนา สังคม ถ้าไม่เอา ป่าไม้เป็นสิ่งสูงสุด สังคมนั้นก็มีแต่เร่าร้อน ไร้ความร่มเย็น เศรษฐกิจถ้าไม่เอาป่าไม้เป็นสิ่งสูงสุด เศรษฐกิจนั้นก็จะ คลอนแคลนไม่ยั่งยืน การเมืองที่ไม่เอาป่าไม้เป็นสิ่งสูงสุด การเมืองนั้น ก็จะมีแต่ความวุ่นวาย ไม่ประสานสอดคล้อง กับความจริงตามธรรมชาติ และแม้แต่ศาสนา ถ้าไม่เอาป่าไม้ เป็นสิ่งสูงสุด ก็จะเข้าข่ายงมงาย ไร้สาระไปเสีย ซึ่งอาจจะฟังเข้าใจยาก แต่ถ้าหากเรา รู้ข้อเท็จจริงว่าพระศาสดาของทุกศาสนา ล้วนตรัสรู้ธรรมกลางป่า จึงพูดได้ว่าศาสนาก็มาจากป่านั่นเอง อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ เทศนาสั่งสอนธรรม ดำรงพระชนชีพและ เสด็จดับขันธปรินิพพานในป่า ย่อมจะแสดงอยู่ว่า ป่ามีอิทธิพลต่อศาสนา หรือเป็นที่มาของศาสนา จนถึงกับเป็นเคล็ดลับ สำหรับที่จะ เข้าถึง ธรรมะในทางศาสนานั้นๆอย่างในพระพุทธศาสนา พระนิพพานอันเป็นสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนา ก็คงจะหลีกไม่พ้น จะต้อง ได้อาศัยป่าไม่มากก็น้อยอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้น ปู่ตะวันจึงกล้าพูดว่า ป่าไม้เป็นเครื่องชี้วัด ถึงความดีงามจริงของทุกภาคส่วนอย่างนี้ครับ